โอ้โอเคนะ สวัสดีกันด้วยนะ
ไม่ทันแล้ว
พบกับรายการในเน็ตคลาสสิกทีวีกัมเมอร์กันอีกแล้วนะฮะวันนี้พวกเราอยู่ในเกม เกม เกม ไม่ตอบกูอีก ไอ
Left four Dead
เอ
Left four Dead สองครับ
อ กับแขกรับเชิญสองคนเช่นเคยนะ คืออัดต่อจากเมื่อกี้นี้เลยนะฮะเอ่อคนหนึ่งชื่ออาร์มนะฮะ ส่วนอีกคนหนึ่งชื่อ
แนวแนว
ปีโป้นะฮะ
โป้ครับโป้
โป
ชื่อปีโป้กัมมี่นะฮะ
ใช่ใช่ใช่
อร่อย
อะไรนะ
อ้าวก็ปีโป้กัมมี่ไม่อร่อยแล้วไงล่ะ
อร่อยอร่อยอร่อย ทำไมไม่เปิดคลิปตอนมันโหลดเสร็จวะ <laughs> เปิดคลิปตอนมันโหลด
กูหลอกไงมีปัญหาปะล่ะโถ่เอ้ย
ตัดเอาก็ได้โถ
เอ้ยใช่ใช่
เออนะเอ้ยมันตัด <laughs> เหมาะมาทำเอฟเฟกต์เสียงไอไอตอนเล่น Five Nights at Freddy's ดิแม่งแม่งมันเลย
กูชอบ
เออเออ
ชอบชอบชอบเอ็งเอ็งตกใจป่ะตอนที่เราทำเอฟเฟกต์ให้ตกใจอ่ะ
อะไรเงี้ย เอออันอันสุดท้ายอ่ะเพราะไม่นึกว่าจะมีไงก็ตกใจไป ครั้งหนึ่ง โอ้ยด่านนี้น่าเล่นว่ะเฮ้ย
We ain't gonna survive on our own forever. I heard the military's got a safe zone north of here.
มึงเลือกด่านที่มันสว่างกว่านี้ หน่อยได้ปะ
We just gotta follow the train track.
นี่แหละสว่างสุดข้างหลังมีปืนเอ้ยมีขวานด้วย
กูขอขวานได้ไหมโอ้ยแม่งขวานก
โด ไม่ทันแล้ว
ู
ไปละรีบทำแต้มเว้ยขอเรียก
เอาดาบมา งั้นเอานี้มา
รีบทำแต้ม
เอ๊ะ ฮะ โอ้โห
ใจเย็นๆเด้อ
เข้ามา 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 กูเดินนำมาก่อนคนแรกเลย กูโดนฆ่า กูโดนฆ่าคนแรก มา มา
ปืนเขามีไว้ตบ
ปืนเขามีไว้ตบไม่ได้มีไว้ยิง
ล้มล้ม
แล้วคนล้มอะเขามีไว้ให้ซ้ำไม่ได้มีไว้ให้ช่วยเว้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย Charger Charger
เขาบอกคนล้มมีไว้ซ้ำเว้ย
วิ่งเข้าไปบวกเฉยเลย
อุ้ย Hunter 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 ขอบคุณพี่ด้วยนะน้อง
ขอบคุณครับ
ไอ้น้อง เขาว่าเองต้องเพิ่มเสียงดังๆด้วยไม่งั้นไม่ได้ยินเสียงโป้เลย
เฮ้ยเสียงกูเบาเลยเหรอวะ
ไม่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 เรียกว่าเบา
เออเบา
เวลาเงียบอย่างเงี้ยได้ยินอยู่อีกอย่างเราชอบใช้เราชอบใช้ดาบเพราะฉะนั้นมันน่าจะได้ยินอยู่
อ้าวเรียกว่าอะไรวะ
เฮ้ยขอระเบิด
มันเกี่ยว
ไม่คือเสียงปืนมันจะกลบเสียงพูดไงเราเลยใช้ดาบ
อ๋อ
ก็ไปเบาเสียงปืนเอ้เอ้ก็ไปเบาเสียงนั่นดิ
เหรอ อ๋อเหรอเราไม่บังไม่เยอะแล้วนะเนี่ย ปิดประตูแป๊บ
อ๋อ
อืม
ทำไมมันมีกระสุนให้อย่างนี้แล้วมันรู้สึกหวั่นหวั่นใจวะ
ชัดเอ เห็นไหม
คิดเหมือนกูไหมว่าต่อไปมันต้องมีในศึกใหญ่อะ
ยิงมันเมาเล่นแล้วนะ ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาวิ่งไปแล้วล่ะ
กูจะสับหัวมึงอาม
รีบทำแต้มเลย เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรวิ่งหลังวะช่วยกูด้วย เอาตาย
รอด้วยครับรอด้วย
เออ เอา
สับสับ
อะไร
สับสับเข้ามากูสับ
อย่ามา
เข้ามากูสับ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 นะเพื่อนเข้ามากูสับเข้ามากูสับเข้ามากูสับโอ้ย
เฮ้ย
เข้ามากูสับโว้ยกูสับสับให้เย้เลยมาเข้ามากูสับสับสับ สับ สับ โอ้ย อืมอืมอืม
Boomer
อืมอืม
เฮ้ยเจอมีดวะ
เฮ้ยทางนี้มีให้กระโดดลงวะเฮ้ยไม่ไม่ไม่ขอกำแพง
เจอขวานวะ
ปิ้ว
อ้าว
เฮ้ยหมอกไปไหน
ปิ้ว
Weapons here!
เออยิงแม่งเลย
มันมีเวปปอนอะไรวะ
โอ้ยแหลกอะ
ยิงดัก
ปืนพก
เหมือนเราทำแต้มกันนี่หนู เพราะเดี๋ยวพี่จะเอาแต้ม
ไปไหนเขาลงแบงล่างกัน
นี่นี่ตามพี่มาหนู
มันต้องลงข้างล่าง
นี่นี่ตามเข้ามาเนี่ยข้ากระโดดอยู่เนี่ย
The tracks are down there!
เนี่ยเจอห้องแล้ว เฮ้ยเหี้ย Charger แม่งแม่งหลอกอ่ะ อุ้ยไอ้ผู้หญิงโดน
อย่าทำอะไรเพื่อนกูจะได้ไหม
เมียเมียเมียมาเมียเมียเพื่อน
ฮะ
เข้าประตูเจอเข้าประตู
เอออย่าทำอะไรบอดกู
เข้าประตูเจอทางผ่านแล้ว
อืม
นี่เข้าประตูมาเจอทางผ่านเลย
กูสับหัวขาดเลย
Quit pissing around and get in here!
เข้ามาสิอีอีผู้หญิง เออ
อ่าโอเคนะสำหรับคลิปนี้ขอตัดไปเพียงเท่านี้ก่อนนะ มาอัดต่อกันเลยนะฮะอือหือ
ไอ้บอท ไอ้บอทเอ้ยแม่งแย่ที่หนึ่งเลย
ห้าวกูได้ที่หนึ่งเฉยเลย
เอากันเองใช้มีดอยู่คนเดียว
อาจจะ
โอ้โห วายมึงที่โหลไอ้สัส
แป๊บนึงนะขอขอฮิวตัวเองก่อนแล้วขอขออันใหม่
แป๊บนึงของข้ายังไม่ได้โหลดเลยเอามาละ ฮิวแล้วเก็บอันใหม่ดิเพราะมันมีอย่างละสี่
เก็บ อยากอ๋อมันมีกระทะหัวอาวุธในตำนาน
เอาไปคนเดียวแล้วกัน
อาวุธในตำนานเลยเนี่ยกระทะเนี่ย
ไปรีบทำแต้ม เอา
อ๋อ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 
เปิดประตูดิเฮ้ย
อ๋ออ๋อ
เออเออ
อาวุธในตำนานเอ้ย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 
นะครับ
เอ้ยอาวุธในตำนานเว้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย กระทะ กระทะนี่แม่งอาวุธในตำนาน
อ่าโอ้รีบเลยนะรีบเลยนะ
อะไรเล่า
ต้องมารอแล้วไม่รอแล้ว
รีบเลยนะโอ้มึงจะเร็วไปไหนวะ เฮ้ยรอด้วย จะเร็วไปไหนเนี่ย
แล้วคือมันไม่สนข้างหลังเลยนะ
เออใช่
<laughs>
เฮ้ยเราไปไหนต่อ
ไปทางไหนต่อวะ
ลงไปเลยเนี่ยนี่นี่ทางนี้ นั่งไงนั่งไงเอ็กซ์ โอ้ยอ๋อ
อาวุธในตำนานมึงจะสู้กับกระทะหัวอืมอืม
อย่าไปกดอย่าไปกดอย่าไปเปิด
พ่อมึงตาย กูเลิกใช้อาวุธในตำนานแล้วกูเลิกใช้ลูกซองด้วยอยู่ไหน
เฮ้ย โอ้ยออกไปอย่าออกไป เฮ้ยปิดประตูเข้าไปข้างในก่อนแล้วปิดประตูประตูหมดเข้ามาเลยหมอกเข้ามาเข้ามา วางเข้ามา
เข้าเข้าเข้าแล้วกูเข้าแล้วไงกูเข้าแล้วไง
กูก่อน
อีแน่ปล่อย เอ็น พี ซี อยู่ข้างนอกตัวเดียว
ขวายเอ้ย เฮ้ยเว้ยออกช่วยมัน
สับ
ทำแต้มทำแต้ม
สับ สับ สับ
แย่งแต้ม
ไปสับสับสับมีปัญหาอะไรกูกูจะสับอ่ะกูจะสับ
แต้ม
กูจะสับ Charger กูก็จะสับอ้า กูฮาตัวเอง อุ้ย ใครชื่อฟรานซิสกูชื่อหมอก
เฮ้ยแทงมาว่ะ
แข็ง
แทงมาทาง
แข็งจ๋าสวัสดีจ๋าเป็นยังไงบ้างจ๋าเป็นยังไงบ้างจ๋าเป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไง
ตายห่าเลย
อือ
ไปกันเถอะทุกคน
อือ
ใครเขายิงกูจังเลยวะ
นั่นน่ะสิใคร
คนแถวนี้แหละเฮีย
เฮ้ยข้างบนหรือข้างล่าง
สับแม่ง
ข้างบนเลย
อือ
ข้างบนหรือข้างล่างอ่ะมันมีมันมีอ๋อข้างบนก็ได้นะเนี่ย
ข้างล่าง มันไปได้สองทาง
เฮ้ยมีเอ้ยมีมีปืนให้เก็บข้างล่างโอ้ไม่น่าลงมาเลยของไม่ค่อยดีเลย
Weapons here.
ไปทางไหนต่อเนี่ย
นี่มานี่
ไหนวะ
ทางนี้
เฮ้ยนี่ไงจะนี่นี่ทางนี้ไอ้หนูนี่ดูดูข้ามาคนเดี้ยว
ทางนี มึงอย่าเถียงดิ
นี่เอ็นดูข้าดิ อ่ะจริงดิเออว่ะข้ามาผจญภัยนี่ว่ะ
มันก็ไปทางเดียวกันน่ะไอเวน
นี่ทำแต้มทำแต้ม
เอาเอาเอาขึ้นขึ้นยากเหลือเกินบันไดเกมนี้เนี่ยแล้วกูล้างท้ายด้วยนะฮะ
นี่คนทำแต้ม เฮ้ยเสียง เฮ้ยแล้วดูเสียง เสียงคุ้นๆอะเสียงแบบน่ารักมากเลยอะ
ไหนไหน
ประเด็นคือข้าเจอมันแล้วอะประเด็นคือข้าเจอมันแล้ว ไม่อยู่ข้างหน้าข้าอยากข้างล่าง
ก็ยิงกันดิ
อะไรเล่า
เนี่ยมาตายไวอย่างวะ
อะไรเล่า
โอ้
เนี่ยเอ็งเอ็งลองส่องไปข้างล่างนี่หมอกเอ็งเจอเลยอะจะเปิดไฟนะ
ไหนวะ
เนี่ยส่องไปข้างล่างเจอยัง เอาไปยิงมาทำนี้อะไร
ไหนวะไหนวะไหนวะ
เออปล่อยมันปล่อยมัน
มายังมายัง
เดี๋ยวก็ตายแล้ว
ตายแล้วเหรอ
กูเนี่ยไม่ยังไง
นั่นแหละตาย ตาย ใครช่วย
ข้า
อ่ะให้บอทช่วยไป
Weapons here.
หนังกอกเลย กระดูกหัก
Gonna last much longer. Cover me.
ตอนนี้เราจะสับเราจะไล่สับแล้ว
เนี่ยให้ผู้หญิงช่วยด้วย
Get up that ladder.
ขึ้นไปดีเออ โอ๊ยมันขึ้นยากจังว่าบันไดเกมนี้เนี่ย
Weapons here!
เบปอนอีกแล้ว
เฮ้ยเจอทางปิดนี่ไง
ปิด
ทางผ่านแล้ว ปิดทางแล้วแบบ
รอ
ใจเย็น
Assemble in the safe room.
ด้วยรอด้วยรอด้วย
ปิดแกล้งมันแกล้งมันอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งแกล้งกันเนี่ย
เอ้ย นี่เร็วๆรอเพื่อนก่อนดิโอ้โหไม่รักเพื่อนเลย
Double time it into the safe room, people.
เฮ้ยเดี๋ยวบอทตาย ไอ้บอทเร็วๆจะบอทไปทำเหี้ยอะไร เฮ้ยกูตี
Hell yeah
นี
โอ่เค
นี่ดู
ขอตัดก่อนนะฮะ โอเค
ดูดู อ่ะ
damage tank
เฮ้ย
เสียงไม่ออก
อุ้ยเราเราทำได้เยอะอยู่นะ
อะไรวะน่ะ
เจ็ดร้อยอ่ะ
เสียงไม่ออก <laughs> ที่โหลไม่น่าใช้ปืนกลเลยนี่ดูกล้วยกล้วย
เราก็ใช้ปืนกล
นี่ไงไง
อยู่
แป๊บนึงนะขอขอฮิวก่อนขอขอฮิวก่อน
โอ้ย โอเค ดิวแล้วเก็บใหม่ไง
คือเลือดเราน้อยที่สุดแล้วอะ
โอ๊ยครับ เลือด เลือดค่าเหลือเหลือพอๆผู้หญิงเลย
ที่เราไม่เข้าใจคือทำไมเราถึงได้เลือดน้อยสุดทุกตาเลยวะ
นี่คนทำแต้ม
เฮ้ยแป๊บนึงนะ
เอ๋
มันมันมีอาวุธระยะประชิดอย่างอื่นปะ
โอ้โห
กูได้อาวุธในตำนานมาอืม อืมอาวุธในตำนานอืม โอ้โหใคร
This side passage better lead somewhere.
fuck you ต้องเดินผ่านใช่ไหม
Ugh.
กูเกลียดมึงมาก
โอ้โห โปเก็บเก็บเรียบเลยนะครับ
คือกูเดิน
เฮ้ยเจออีกแล้วว่ะ
Witch near here.
ทำไมคือ
Kill that lice.
เฮ้ยกูเบิดทีโดนไอ้งานงอกเลย
เฮ้ยเฮีย
ดีมากไอ้หมอบจูบทีนึงไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยชัด
เฮ้ยเฮ้ยโห
โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ไกลไกล
โหเฮลมีเท
He's crushing me!
ขำเหี้ยอะไรล่ะ
โอ้ยอยากหล่อ
Watch my back.
ฮ่า
เฮ้ยหล่อเมื่อกี้เมื่อกี้อยากหล่อ
พอพอฆ่าวิทย์พอช่วยวิทย์พอช่วยปุ๊บแม่งหล่อหล่อได้ไม่นานนะฮะโดนโดนแทงลากไปแดก
โอ้ยอยากโอ้โหโปเร็วไปไหมเร็วไปไหมรอด้วย
อะไรโอ้ยอ้าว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 อะไรอะไร hunter ไม่ได้แดกกูกระทะแห่งกระทะในตำนาน Spitter ใช่ไหม Spitter ใช่ไหม
เฮ้ย
สป กูมีกระทะในตำนานจะเอากับกระทะกูเหรอ
ไปโบ
อืม รู้จักเปล่ากระทะ
จะรีบกันไปไหน
กระทะในตำนานเนี่ยแม่ง
<laughs> ใครจะเร็วกว่ากันไรหนู อุ้ยเชี่ยตกใจ
There's our train track.
กระทะในตำนานเว้ย กระทะในตำนานมา มาดิกระทะในตำนานกูฟาดกูฟาดหมดอะ มาดิมาดิ มาโอ้โหแม่งกูไม่ได้ฟาดใครเลยเนี่ยอืมกระทะในตำนาน
เฮ้ยทำไมมันมีไฟวะ
มันกระทะในตำนานอะ
เฮ้ยนี่เองดูเขาด้วยเขาอยู่ข้างบน เย้ลงมาแล้ว
เห็นแล้ว ไม่รู้จะขึ้นไปทำไมนะ
You know, I bet we can knock that bridge down.
เออขึ้นไปเพื่อ อะไร
น่าเลย
ระวังไว้เถอะข้ามีกระทะในตำนานกระทะที่โหดที่สุดในโลก ฆ่าได้ทุกตัวตั้งแต่ซอมบี้ยัน
อ๋อเอ้ยนี่ไงกด
อย่า
Charger
กดแล้วนะ
กดอย่ากดอย่าเพิ่งกด
กดแล้วนะ กดแล้วนะ
อย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกด
เบรกเลยมึงอะเบรกเบรกเดี๋ยวนี้ถ้ามึงรีบกดนะกู
เอ้ยดูเป็นผู้
ไอ้เชี่ย
จะฆ่ามึง
หญิงดิ
นี่เขาชอบกดไว้
ดูเป็นผู้หญิงดิ เฮ้ยลั่นขอโทษ
โอ้โห fuck you ด้วยรักเลย fuck you
ลั่นลั่น ลั่นลั่นอ้าวเลื่อนไปไหนวะ
อย่าไปอย่าไปขวางทางมันนะเดี๋ยวมันบั๊ก
วิ่งตามวิ่งตาม เฮ้ยข้างบนข้างบนไปไป โอ้โหดูสด
มันมาทางไหนเนี่ยมันมาทางไหนเนี่ยมาดิ
บนบนเขาบนเขา
มา มาดิ
นี่ไง
จะฟาดด้วยกระทะเนี่ยมามา
ตาม
มา มา ทำไมใครเขายิงกูจังวะ
โอ้โหคาบู
กระทะกระทะในตำนานอืมอืมอืม
อ๋อ ข้ารู้แล้วไปทางไหนต่อนี่ไงข้างบนนี่ข้างบน
ไปละกูไปละกูไปละ
เฮ้ยเปิดเปิด
กระทะกระทะในตำนาน กระทะในตำนานเฮ้ย Boomer อืม
โอ้โห
กระทะในตำนานโว้ย
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ ช่วยอยู่เพื่อน
เอาจบด่านแล้วทำไมด่านมันสั้นจังวะ
เฮ้ยเฮ้ย
จะรีบไปไหนออก
เฮ้ยเฮ้ยไอ้อาร์มมีช่วยกูก่อนดิ
ดูแล
แป๊บนึงดิแป๊บนึงดิคือกูคือกูกำลังคือกูกำลังไล่ฟาดอยู่ไงแป๊บนึง
เอาเอาเฮียทำไมโดนสองครั้ง ไอ้อาร์มไม่ฟันวะ
ดูแลกำลังช่วย โอ้โห ออกไป
แป๊บนึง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 คือคือเราออกไปไม่ได้ไงเราเราโดนลุมกระทืบอยู่ไง กระทะในตำนานกระทะกระทะ โอ้ยเจ็บ
กูไม่ไหวแล้ว กูไม่ไหวแล้ว
ขอบคุณที่ช่วย
แล้วเราจะเข้าไง
นี่ไงเข้ายังไงก็อย่างนี้ไง
Something for you.
โอ้โหมันมาจากข้างในนี่หว่า
ก็ใช่อะดีมันมาจากข้างในกูถึงได้กูถึงได้มายืนกระอักอยู่ตรงประตูอะ
โอ้ ปิดปิดปิดไอ้ผู้หญิงโง่เอ้ยมันจะออกมาทำไม
ปิดประตูปิดดิ อ๋อประตูเปิด โอเค โอเคโอเคตัดตัด